แก Live ที่ไหนน่ะ
นี่
จริงเหรอนี่น่าเป็นคนแบบนี้
<laughs> ยังไม่มีใครเข้ามาดูเลย
นี่ไงหน้าฟิว Live ก็ได้ขึ้นแล้ว
มีคนเขียนว่า Live หน่อยก็เลย Live ก็ได้
เดี๋ยวนี้เขาไม่แต่งหน้ามา
เขาก็ไม่ได้อะไรมากเลยเนี่ยหกวิวแล้ว
แกหันไปทางอื่นเลยแกอย่ามาหันโดนเขาเดี๋ยว
ยี่สิบสี่คนแล้ว
ไปดูย้อนหลังแล้วมันเห็นหน้าเขา
ดูดน้ำนี่คือไม่มีน้ำแล้วอะค่ะ น้ำหมดแล้ว มาแล้วมาแล้ว อ๋อ น้ำชามาแล้วขอบคุณมากค่ะ ยู เอ็ม เค ค่ะ วันนี้มากิน เอ็ม เค กลับมาแล้วจากภูเก็ตครับ อืม น้ำอุ่นดี มากับเพื่อนนะคะ
เดียน่า
อะไร
หยุดจริง
กับเพื่อน ไม่ได้เปลี่ยนอะ
เขาไม่เชื่อ
มากับเพื่อน
นี่น่าเขาเห็นมุมกล้องแกเขาก็รู้แล้วนิสัยไม่ดี
น่ารัก เพื่อนก็กินหมดเลยนะคะ เกลี้ยงมากๆเลย ป่านกินบุฟเฟ่ต์อีกแล้วเหรอนะจุ๊บน้องจุ๊บก็มา
เคไม่ใช่บุฟเฟ่
อ่ะ บอกนะจุ๊บนะ <laughs> เออ Live ตอนกินข้าวอีกแล้ว ชื่นใจ น้องเดียตัวจริงต้องกิน Live ตอนกิน อร่อยไหมคะ อร่อยค่ะ อิ่มด้วย สวัสดีจ้า น้องเดีย อยู่ไหนอาอยู่ร้าน เอ็ม เค ค่ะ แถวแถวมหาลัย ย่านบางเขน <laughs> อยากดูละครเรื่องใหม่เร็วๆ โอ้ยยังไม่เริ่มถ่ายเลยค่ะ รอดูกฐิน อ่าไม่ใช่ ย้อนดูกฐินบนไฟที่ภูเก็ตน้องเดียสวยมาก ขอบคุณค่ะ เออวิวมันดีค่ะ บรรยากาศมันดี แสงก็เลยดี เพื่อนจำมั่มมากๆ
บล็อกคนนั้นเดี๋ยวนี้เลย
<laughs>
เสื้อตัวใหญ่
ค้ำไปไหมกลับจากภูเก็ตไม่เลยเท่าเดิมนะ ไม่ไม่ไม่ดำไม่ไม่ค่อยดำเดียดำยากค่ะ แบบ ผิวไม่ค่อย ไม่ค่อยดำเท่าไหร่นะ ถ้าแบบไม่โดนแดดมากๆเงี้ยค่ะ ถ้าดำต้องเป็นช่วงสงกรานต์นะดำจริงๆ ถ้ากลับอุดร พรุ่งนี้มีเรียนไหม ไม่มี ช่วงสอบค่ะ ช่วงสอบไม่มีเรียน พี่ติ่ง เย่เย่เอ้ยไม่ใช่ เฮ้เฮ้ say hi หวัดดีน้องหวัดดีป่าน
กล้องได้แล้วเดียน่า
ไม่ใช่ละพี่ติ่งหวัดดี
พี่ติ่งสวัสดีค่ะ
<laughs> เค้กน่ารักอ่ะ ดูเพื่อนกิน น่ารักเนาะ
เดียน่าแกก็กิน แกเอาอันนี้ไปวางเดี๋ยวคนจะเข้าใจ
อิ่มไหมอิ่มมาก ถึงคิดถึง รอละครใหม่คู่กับพี่เจมมานะคะ หัวเธอกว่าในละครนะคะ แปลว่าอะไรนี่คือ นี่คือชมหรือว่า หรือว่าอะไรคะ เหม่งไง รับทรัพย์ รับทรัพย์ ไม่แสงมันตกพอดีเนี่ย ดูแสง แสงมันตกพอดี กินกันแบบมีความตั้งใจ อ๋อ มีคนบอกว่าเดียเป็นรุ่นน้องสาขาเราภาษาไทย ใช่ค่ะ เวลานี้ปกติจะดูทีวีนะเนี่ย ถูกถูกต้องเหมือนกัน ถ้าเป็นเวลานี้ป่านนี้น่าจะถึงบ้านแล้วนะเนี่ย อยากดูกฐินต่อไม่อยากให้จบเลย หนังจบแล้วไม่รู้จะดูอะไร นี่ไงคะ ดูช่องสามละครใหม่เต็มเลย อยากดูแสดงคู่กับพี่โป๊ปอีกครา อยากกินข้าวด้วยครับ ไปภูเก็ตสนุกไหม สนุกมาก มีคนบอกว่าระวังอ้วน ให้อ้วนเถอะนะ พนักงาน เอ็ม เค เต้นโชว์หรือยัง ยังไม่เต้น แก้วเล็กไปไหมคะ อ๋อ มันเป็นแก้ว แก้วน้ำชาไงคะ เดียร์น่าใกล้ปิดเทอมยัง ยังเลย เพิ่งจะเริ่มสอบเองค่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย จิ เอ้ย ไม่ใช่ จันจีรา รัศมีมาศเมือง ไปกินอะไรกัน
แม่เขาเหรอ
อย่าเลี้ยงเยอะหลายเด้อ แม่ของเพื่อนก็มาเม้นนะคะ
แม่ไม่เคยเป็นลูกเขาเลย
ในขณะที่แม่ไม่เคยเม้นรูปที่ลูกตัวเองลง แต่ว่ามาดูไลฟ์ของเพื่อน ช่วงนี้ถ่ายบงหงไหม ถ่ายค่ะ ถ่ายเป็นช่วงๆค่ะ แล้วแต่วัน แต่ว่าไม่ได้ถ่ายทุกวัน แสงอะไรคือจะมาลงหัวขนาดนี้เนี่ย เออ กินเยอะๆระวังอ้วน คุณนุ่นบอกว่าให้อ่านชื่อเฟซบ้าง
ชื่อเฟซยังไง
นี่ไงชื่อเฟซ
ชื่อเฟซคนที่เข้ามาดู
ไม่ชื่อชื่อเฟซคนที่พิมพ์มา เฮ้เฮ้เฮ้ นายไบร์ทกับน้องสีแพร นี่คือชื่อเฟซ บอกว่าคิดถึงจัง เมื่อไหร่จะมีละครไหม โอ้ยอีกนานนะคะ สงกรานต์ปกติเล่นไหนเล่นเล่นอุดรค่ะ <laughs> กลับบ้าน เออเอ้ย โหคนพิมพ์มาเยอะมาก เหม่งรับแสง ปามปาม ถามว่าอร่อยไหม มีทุกคนบอกว่าอ่านชื่อหน่อยจ้า เนี่ยพี่เอิร์ธน้องโอมอ่านชื่อหน่อยจ้า แหวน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  คิดถึงน้องกฐินอ่ะ ปามปามพี่เดียกินกับใครคะอ่ะอ่ะใครนี่ เพื่อนค่ะ เพื่อนจากอุดรเลยนะคะ คนนี้อยู่มาตั้งแต่ตอนอยู่ประมาณม สี่ เรียนอยู่ห้องเดียวกัน แล้วก็มาเรียนเกษตรก็ยังตามกันมาอีกนะ <laughs> ชื่อป่าน เจอทักได้ <laughs> เออเออ มีคนปามชยามาเขียนว่าป่านไม่สวย
ไม่ดี
อยากบอกอะไรกับพี่ปามไหม
นิสัยไม่ดี
พี่ปามนี่นะคะ ด้วยนะคะ ปามชยา รุ่นพี่ของนางเอง นิพา กินเยอะๆนะ กินเยอะนะวันนี้ เริ่มต้นกับสิ่งที่ดีกว่า โอ้โห ชื่อเฟส ไม่ธรรมดา คนแรกที่ผมติดตาม <laughs> ชอบมากๆ ขอบคุณค่ะ ชื่อเกาหลีอะอ่านไม่ออกอันเนี้ย แย่ๆวันนี้มาทันสด <laughs> แก้ม อ่านชื่อแม่เพื่อนออกอากาศ <laughs> เขารู้กันหมดแล้วเขาไม่รอชื่อแม่กันแล้วนะตอนนี้ โอ้ตายแล้วแกคำถามนี้เจ็บมาก พี่ยาพันธ์ถามว่า อ่านหนังสือจบกี่รอบแล้วครับ <laughs> เทอมนี้สอบน้อยค่ะ สอบอยู่สองตัว วทิดา กินอะไรอยู่คะ กิน เอ็ม เค ค่ะ เออก็แสงมันเปล่งประกายจริงๆแหละ มันมันลงหัวพอดีอ่ะ ทำไงดี พี่แจน พี่แจนมาเมนว่าสอบวันแรกวันไหนคะ สอบวันแรกวันพุธค่ะ
เหรอ
ใช่ วิชาการแปล
เขาบอกวันอังคาร
เอ้าแกสอบอะไร
อาจารย์เขาน่ารัก
อ๋อคนละอัน ไออ้วนเอ้ย นี่นี่นี่ชื่อนะ นี่ชื่อ <laughs> อยากเจอตัวจริงจัง มีโอกาสบินมาแม่ฮ่องสอนบ้างนะคะ ปามชยามาอีกแล้วค่ะ เขาบอกว่า สวยป่านไม่สวย ป่านไม่สวยสามรอบ
เบื่อพี่ปาล์มมากอย่าให้ได้โชว์รูปสงกรานต์นะ
เฮ้ยมีคนรู้ด้วยอ่ะ พิมพ์ระดามาเขียนว่าเราอยู่ที่ท็อปเกษตร ใช่ค่ะ เล่นโลกีหรือเปล่า เขาหมายถึงว่าเล่นโลกีนี่คือถนนโลกีที่อุดรนะคะ <laughs> วันสงกรานต์ใช่ประมาณแถวๆนั้นละค่ะ มาทันครั้งแรก โอ้เยอะมากอ่ะ อ่านอ่านได้หมด เดี๋ยวนะ กิ่ง กุญชลีทองเงิน ชอบมาก
ของหวาน
มีแต่คนมาทันครั้งแรกกันในวันนี้ ป่านสี ใครอ่ะ กอบแก้ว ป่านใครคือกอบแก้ว เอ้ย
อ๋อญาติเขา
อ๋อ เขียนว่าป่านสี แสดงว่าต้องรู้จักกับป่านนะ
ญาติเขาเอง
เออโอโอ กอบแก้วบอกว่าป่านไม่สวยแต่ป่านตลกค่ะ ยอมแล้วนะ มีคนบอกว่า ตังไม่รู้อ่านถูกหรือเปล่านะ Live บ่อยๆนะ ไม่มีละครให้ดูอ่ะคิดถึงกฐิน นั่นสิเนาะจบเร็วเลย พี่เอิร์ธน้องโอม เย้ดีใจจังเลยอ่านแล้ว รักน้องเดียน่าจัง กระต่าย เดียน่ามีมีงานที่อุดรวันไหนคะ มีงานที่อุดรพอดีเลยเนี่ย วันที่แปดนะคะแปดตุลาวันเสาร์ที่เซ็นทรัลน่าจะเซ็นทรัลนะ เดี๋ยวไปเจอกัน กลับอุดรดีใจมากอะ่ะ ได้กลับอุดรแล้ว กฤตพรถามว่าพี่เดียเรียนมปีไหนแล้วคะ ปีสี่แล้วค่ะ ปีสุดท้ายแล้วนะ จะจบแล้วอ่ะ ดีใจมากๆ โอ๊ะร้อน โดนแขนตัวเอง ความ แสงลงเหม่งพอดีเลย เออเออเดี๋ยวหาแสงก่อน โอเค นี่ไม่ลงละ พี่แจนถามว่าคิดหัวข้อวิจัยออกยังคะน้องสาว เอ้ยสองสาว คิดออกแล้วค่ะ คิดออกแบบที่อาจารย์ช่วย มีคนมาเขียนว่าปล่อยผมเลยครับ ตั้ม มันร้อนมากนะ ไม่ใช่มันร้อนหรอกพอดีว่ากินข้าวไงแล้วแบบ เดี๋ยวผมมันจะเหม็นหน้า ก็เลยมัดก่อนนะ คุณสอบวันพุธสู้ๆนะคะ คนธรรมดาบอกว่ากินเยอะๆระวังอ้วน อยากอ้วนอะตอนนี้อยากอ้วน เพราะว่าผอมไป อ๋อไม่เป็นไรค่ะ เคยเรียนการแปลอาจารย์ประเทืองเหมือนกันเลยเกรดโหดมาก โอ้โห นี่เป็นการขู่กันหรือเปล่า นั่นน่ะสิเนาะ เกรดโหดมาก การท่องสอบการแปลในหนังสือ อ๋อ เขาบอกว่าให้ท่องในหนังสือเยอะๆเลย โอ้ยแกมีรุ่นพี่มาบอกเรา น่ารักจังเลย โจทย์ออกอะไรอะจำได้ไหม <laughs> บอกที ไม่พี่เขาบอกว่าให้ท่องในหนังสือเยอะๆ การแปล ก็เลยถามว่าพี่คะจำโจทย์ได้หรือเปล่าว่าออกสอบอะไร
อาจารย์บอกว่าอะไรนะ โหยาว
โจทย์ยาวๆ โอ้ย เออเออเออเหนื่อยก็ต้องทนนี่คือชื่อนะ บอกว่ารออยู่ว่าจะ live live ตอนไหน เออเออ พิมพ์พิมพ์ระดาอยากไปหาเดี๋ยวนี้เลย จะกลับแล้วค่ะ <laughs> ไม่กินเสร็จแล้ว อ๋อเออ รอมาทั้งวันเลย เดี๋ยวจะไปแล้วนะคะ ร้านเขาจะปิดแล้ว มีคนถามว่ากฤษณาน้องดีอายุเท่าไหร่ยี่สิบสองค่ะ เป็นยี่สิบสอง เอ้า คนนี้บอกว่าเดียน่าสวยกว่าตอนเด็กอีกโบตี้แหม <laughs> ต้องพัฒนาบ้างนะ เราก็ต้องดูดีขึ้นเป็นธรรมดาถ้าเราแต่งหน้าอะไรอย่างนี้ไง ถ้าไม่แต่งก็เนี่ยค่ะ หน้าเหมือนเด็ก เมื่อตอนสิบปีที่แล้ว คนอานันต์บอกว่าเป็นแฟนคลับน้องตั้งแต่อยู่มัธยมที่อุดรพิษเห็นน้องวิ่งหนองประจักษ์แต่ไม่กล้าขอถ่ายรูปโอ้จริงๆมาถ่ายได้นะคะ วิ่งเข้ามาเลยเดียไม่ว่าหรอก เจอครั้งหน้าก็อย่าลืมบอก จันจิรารัศมีมาศเมือง แม่ของเพื่อนนะคะมาเม้นอีกแล้วค่ะว่าป่านยังไม่ถึงหอเหรอ ป่านยังไม่ถึงหอจริงๆแล้ววันนี้ป่านมารับที่สนามบินค่ะก็เลย ต้องมานั่งกินข้าวเป็นเพื่อนหนูค่ะแม่เดี๋ยวจะไปส่งป่านแล้วค่ะ อีกประมาณสิบนาทีค่ะแม่ โอ้ย มีงานอีเวนท์ที่ไหนบ้างแมรี่ถามมารี่ มาแมรี่เมย์ยังไม่ยังไม่แน่ใจอะค่ะคือตอนนี้คิวมันมีแค่ที่อุดรที่เดียวแต่ว่ามันมีที่อื่นเหมือนกันแต่ว่ารอ confirm ก่อนนะคะถ้าเดี๋ยว confirm อะไรแล้วเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตในเพจเดี๋ยวรอดูต่อไปเนาะ ยังไม่แน่ใจอะนรินทร์ พี่เดียสวยจุง แดนสมิลาโหชื่อเก๋อะไรเนี่ย ชื่อเก๋จังกฐินเมื่อไหร่มันจะมาหาดใหญ่เอ้ย เหมือนจะมีเหมือนกันนะหาดใหญ่แต่ว่าเดี๋ยวรอ confirm ก่อนค่ะ เฮ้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  เดี๋ยวไปแล้วนะ เดี๋ยวไปก่อนนะเพราะว่าดึกแล้วต้องไปส่งเพื่อนกลับหอเดี๋ยวแม่เขาจะว่าเอา <laughs> แม่เขาฝากความหวังไว้ที่เราต้องดูแลลูก โชคเอนะ เออเออเออ bye bye นะคะทุกคนฝันดีนะคะคืนนี้ แล้วเจอกันใหม่จะมา Live อีก มีคนแอบมองอยู่ข้างหน้าร้านด้วยอะอายไปละ <laughs> bye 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 หน่อยอะ bye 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 จ้า